เป็นเด็กไม่เคย
สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโย
ไม่เคยเกี่ยวข้าวนวดข้าวอะไรแบบนี้ ธรรมดาเนี่ยเด็กเขาต้อง
น
อืมอืม
ทำงาน
สองมือที่ดูช่าง
นี่ไม่ทำอะไร
ใครไม่ให้ทำ
บอบบางอย่างนั้น
ย่า
เหรอแล้วดีไหมไม่ทำงานเนี่ย
ก็ไม่รู้นะ
สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ
เหรอ อ่ะแล้วไม่ทำงานแล้วมันจะดีได้ยังไง
คือสองมือที่ทำ
ทองเป็นเบลอ
เหรอหล่อไหมตอนหนุ่ม
ให้โลกหมุนไป
ๆเหรอไปเล่นเป็นลิเกป่ะ
แม้
นะ
เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง
เป็นลิเกไหม ลำสิลำลิเกดิ ลำสิ พ่อลำลิเกสิ้
แท จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย
ลำสิ ลำลิเกหน่อย อะไร
ขอ
เหรอลำลิเกได้ป่ะ
เพียงให้เป็นได้ดัง
เหรออ๋อย่าไม่ให้ทำแล้วปู่อ่ะ
ที่ตั้งใจ จะทุกทนเดียวได้
เหรอ
ไม่มีความสำคัญ
อืม เกิดมาทำไม
บันดาลโลกหมุนเวียนวนไป
ไม่ได้ทำงาน
ย่าไม่
ตาม
หยิบอะไรทั้งหมดเลยละธรรมดาคนเรา
เหรอ
บรรดาคนต้องทำไรไถนานะ
อืม
นี่ไม่ใช้อะไรเลย
เหรอ ไม่ได้ทำเลย อือหือ
เราใส่ทองจนเบลอเลย
ใครใส่
ทอง
แล้วทองไปไหนหมด
อ้าว
ตอนนี้ทองบาทเงินสี่หมื่นกว่าแล้วนะ
ก็ต้อง ก็ถามแม่แกเลย
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
แม่เป็นธุระ
เหรอโอ้โห รวยนี่นาเนี่ย รวยไหม
ฮะ
พ่อรวยไหม
ก็ไม่รู้
เหรอ อือหือ มีลูกกี่คนเนี่ย มีลูกกี่คน
ลูกกี่คนจำไม่ได้
ห้าคน
เออ
รักใครมากที่สุด
ใคร
พ่อรักใครมาก
พี่สำรวน
เหรอ
เลี้ยงเนืองแม่
เหรอ แล้วมีลูกพ่อมีลูกไหม
ฮะ
มีลูกไหม
อะไรนะ
แต่งงานมีลูกยัง
อะไรแต่งงานมีลูก
พ่อแต่งงานแต่งงานแล้วต้องทำงานไหม
โอ้ ทำทุกอย่างเลยล่ะ
เหรอใครใช้ให้ทำอ่ะ
ไม่ต้องมีใครใช้ล่ะ
ทำเอง นุกไหม
โอ้โห ไม่เคยหยิบอะไรเลยอยู่บ้านมาอยู่นี่ ฉะนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อบอกทุกอย่าง
เนี่ย สบายใจ
เกี่ยวข้าวนวดข้าวไม่ต้องไปทำเลย
อืม อืม อืม
เขาก็สบายเกิดมาก็
อืม
ธรรมดาเนี่ยเขาใช้เมียกันหน้าดู
อืม
พ่อไม่ใช้เลย
อืม ล่ะโอเค
แล้วก็ดูแลพ่อโอ้โห
อืม
อย่างลูกเลย
ใคร
แต่เก่ง
ค่ะ เหรอ เป็นไรอะตา
มีมีอะไรเจ็ดไหม